หยุด เธอเดินเข้ามาใกล้ๆฉัน เหมือนประมาณฉันเอาลงเธอเดินเข้ามา ขอเข้ามาใกล้ พอละ พอ คัดคัดสี่สามไม่ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องหยุดนะ เอาสิโฟกัสมัว กดหยุดเลย ฉันว่าเธอทำได้
ถ่ายให้ไหม
Thank you so much.
ดูสภาพกู
โอเค
แสงได้พอดีเลยแก
What is up? What is up? What you know, mama? What you know, mama? หยุด ไปสวัสดีจ้าคุณมาริสา นี่คือตากล้องที่เราบีบแบบไวมาก เธอก็ทำเป็นมือนี่นิดหน่อยนะ ไม่ต้องอยู่นิ่งแต่สามารถแบบโค้งๆอะไรอย่างนี้นิดหน่อย
อ๋อเหรอ อืม